กำลังพาพี่น้องเดินออกกำลังกาย เด้อค่ะ เป็นบรรยากาศยามแลงนะคะ สถานที่ออกกำลังกายแห่งนี้ ก็มีคนมาออกหลายมาทั้งครอบครัว เดินได้ทุกบ้านทุกหลังเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องเบิ่งชมไปเด้อค่ะ ใช้เวลาในการเดินอยู่นะคะ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง เราก็ต้องออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ทำให้กับร่างกายตัวเองนะคะ ทุกคน นี่ก็เดินเป็นครอบครัวนะคะ คนที่ไม่แข็งแรงเดินประจำก็จะสุขภาพดี ทดลองความอดทนนะคะ
ถ้าดาวมันจะมองให้พวกเราเดินมาได้ขนาดนี้อะลูก
เดินไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เราไม่สามารถที่จะเดินแล้วทะลุได้
เดินไปเรื่อยๆสุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ก็ต้องออกกำลังกายค่ะ จัดไปนะคะทุกคน เห็นบ่คะบรรยากาศ ย่างไปนำก็หอบไปนำอยู่เด้อค่ะ พ่อบ้านเดินกัน ช่วยกันออกกำลังกาย บ้างก็วิ่งค่ะเนี่ย วิ่งแล้วค่ะ นี่ส่วนที่วิ่งนะคะ นี่ก็ปั่นค่ะ หนุ่มสาว ปั่นด้วยกัน <laughs> ทั้งปั่นและก็วิ่งและก็เดิน ยอด สุดยอดพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงนกเสียงกาไปด้วย เป็นความสุขเด้อพี่น้อง เป็นตอนเย็นนะทุกคน ตอนเย็นแล้วจะ6 โมงเย็นแล้วนะคะตอนนี้ ในสวนนี้ก็ได้ยินทั้งเสียงนกนะคะ นี่คือรถที่เข้ามาจอดออกกำลังกาย มีให้เช่าด้วยนะคะถ้าไม่ได้นำจักรยานมา มีจักรยานให้เช่าค่ะ ไปด้วยกันเด้อ จะได้เหงื่อพร้อมกันเนาะ มาฮอดจอดถึง ต้องวิ่งต้องทำค่ะ ต้องออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพ สุขภาพดีไม่มีค่ะ ถ้าอยากได้ทุกคนก็ต้องออกค่ะ นี่ค่ะมีเรื่องของขาย คนก็ออกนี่ค่ะ จุดรวมพล คนออกกำลังกายค่ะ เหนื่อยก็นั่งพักนะคะ หายเหนื่อยก็เดินต่อ วิ่งนะคะ เดินไปค่ะ วิวสวยนะคะ วิวสวยสวยค่ะพี่น้อง ไปด้วยกัน ในยามเย็นนะคะ เดินค่ะเดิน จะไหวหน่อยต้องอดทนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเดินด้วยถือด้วยนะคะ ถนนสองข้างนะคะ ต้องได้เวลา สุดยอดค่ะพี่น้อง เดินให้ได้หัวใจเนาะ การออกกำลังกายทำให้เรานอนหลับนะคะ ครูลีเสพติดการออกกำลังกาย ขอบคุณพี่น้องเด้อ เข้ามาให้เป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีมาก เดินไปด้วยถ่ายไปด้วยจะได้ไม่เหนื่อย ข้างหน้าของเรา พระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ แต่ว่าแสงสวยค่ะ พี่น้องเห็นด้วยบ่คะ นี่ค่ะแสงสวยงามมากนะคะ นู่นที่มองเห็นไฟนะคะคือจุดกลางเต็นท์80นะคะวันนี้80สวยค่ะพี่น้องสวยแฮง นี่ค่ะ เดินไปนะคะ ก็จะมีไฟนะคะเวลาปั่น จะมีไฟส่อง บรรยากาศดี นี่ค่ะ ทั้งเดินทั้งวิ่งได้นะคะนี่คือสเต็ปนะคะ เครื่องออกกำลังกายมีทุกจุดนะคะ นี่ค่ะ ปั่นได้ ทำได้ มีเพื่อนค่ะ 6 โมงเย็น ว้าว นี่วิ่งมีค่ะ วิ่งได้เดินได้ ขึ้นอยู่ความสามารถของแต่ละบุคคลนะคะ จัดไป ใครอยากจัดแบบไหนได้หมดนะคะปั่นจักรยานก็ได้ ใช้เครื่องออกกำลังกายก็ได้ค่ะ จัดให้กับตัวเองนะคะทุกคน ร้านกาแฟนะคะ มาค่ะ เดินออกกำลังกายก็มีร้านกาแฟรองรับนะคะ จัดไปค่ะพี่น้องค่ะ ตอนเย็นนะคะ สุดยอด สุดยอดค่ะสุดยอด สวย นะคะ18 กันยาแปลว่าเปิดวันที่18 กันยา นะคะ นี่ก็เป็นเครื่อง ออกกำลังกายอีกค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะ พี่น้องเบิ้งค่ะ ว้าวสุดยอดค่ะสุดยอด แล้วเราก็เดินด้วยวิ่งด้วยค่ะ นู่นไฟแสงสีนะคะ นี่ก็อีกจุดหนึ่งนะคะ มีเครื่องออกกำลังกายด้วย จัดไป บ้างก็วิ่งบ้างก็เดิน เอาสู้เอา เพื่อสุขภาพดี ไม่มีขาย ต้องออกกำลังกายสถานเดียวค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอดสุดปัง รับรอง <laughs> ได้รีแลกซ์ตัวเองแน่นอนค่ะ ลมพาเดินนะคะเนี่ยตอนนี้ลมพัดนะคะ ลมพัดค่ะ เดินด้วยวิ่งด้วยนะคะ นี่ข้างทางก็จะติดหลอดไฟไว้ยาวไปเลยค่ะ ไม่เปลี่ยวค่ะเพราะเรามีเพื่อนเยอะ วนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ ให้แข็งแรงนะคะ ทำเอาค่ะ ว้าว ร้านกาแฟค่ะ หยุดขายไปแล้วค่ะตอนนี้นะคะ อาจจะขายเป็นกลางวันนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ พี่น้อง รีบจ้ำนะคะ สวยค่ะบรรยากาศดี ดีมากๆค่ะ จัดไปจัดไป ให้มีความสุขในการออก ลมค่ะ แสงตกแล้วค่ะ นี่วิ่งเป็นกลุ่มค่ะ 5 คนคนเดียว ออกได้ทุกอย่างนะคะ สู้เอานะคะเพื่อสุขภาพดี ไม่มีขายต้องออกกำลังกายสถานเดียวค่ะพี่น้อง วิ่งไปแล้วค่ะ นี่แหละค่ะกำลังเดินอยู่นะคะ พอเหนื่อยก็พัก พอมีแรงก็เดินต่อค่ะ สวยงามค่ะบรรยากาศยามเย็นนะคะ เดินตั้งแต่6 โมง <laughs> 3.7 ค่ะ เข้าไปถึงแคมป์ก็ประมาณ4 กิโลนะคะ ไม่ไกลค่ะไม่ไกล ไปด้วยกันนะคะทุกคน นี่ก็เสร็จแล้วค่ะถึงจุดมุ่งหมายแล้วนะคะ คนวิ่งก็วิ่งคนเดินก็เดินนะคะ จวนแล้วค่ะ จวนถึงจุดมุ่งหมายค่ะ ออกกำลังกายนะคะ บางคนไป2 รอบค่ะ2 รอบก็ได้เกือบ8 โลนะคะ ถือว่าเยอะเอาการนะคะ อยากสุขภาพดีก็ต้องจัดไปค่ะ เนาะ จัดไปนะคะ ในสวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ ที่เรามาออกนะคะ บางท่านก็กลับแล้วค่ะ บางท่านไม่กลับก็เดินอีกรอบค่ะ โอ้ถ้าเดินได้2รอบก็สุดยอดค่ะ ก็คงต้องแบ่งเดินนะคะ และแล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเรานะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปาย ที่อยู่เป็นเพื่อน ครูลีนะคะ ต้องใจเด็ดจริงๆนะคะถึง จะเดินได้นะคะ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ต้องออกนะคะต้องทำ เป็นประจำอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งก็ 4-5 วันนะคะ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้มาค่ะทุกคน มาออกกำลังกาย ด้วยกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะคะครูลีก็มากางเต็นท์ด้วยนะคะ มากางเต็นท์มันมี14 21 28ชวนกางเต็นท์รับลมหนาวกลางเมืองศรีสะเกษค่ะ ไปค่ะเราก็เดินต่อนะคะ จนมาถึงแหล่งเรียนรู้คลิปนี้นะคะก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่นะคะกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ในช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะคือกองอำนวยการ แคมปิ้งเกาะกลางน้ำปี67ค่ะ ก็จะมีรถลาเยอะแยะนะคะ เรามาถึงแล้ว